ดูฮะดูความสวยงามของ ไม้ประดับตระกูลตะบองเพชรนะ เจ้าสลัดไดฮะ เป็นสลัดไดป่า ดูฮะสวยงามมากเลย แต่กิ่งเป็นชั้นเป็นชั้นนะ สวยงามมาก สวัสดีครับ เช้าวันอังคารนะตื่นเช้ามาก็ จิบกาแฟ ชมไม้ในสวน นี่คือ ความสุขของเรานะ ที่ มันบอกใครไม่ได้ว่ามันสุขแค่ไหนนะรู้แต่ว่าเรา ทำไปแล้วเรามีความสุข พามาชมไม้ที่สวยในสวนเรานะ เนี่ย ต้นสลัดไดฮะ ช่วงนี้ได้ฝน อพอได้ฝนปุ๊บเนี่ยโอ้โห ใบหรือว่ากิ่งเขาเนี่ยพุ่งเขียวขึ้นเลยฮะนะ เป็นตระกูลพวกไร้ใบฮะนะ มีกิ่งก้านของเขาเนี่ย นะ สวยเป็นชั้นงามมาก เดี๋ยวไปดูกันว่างามขนาดไหน เนี่ยต้นนี้อายุนับสิบปีฮะนะ แต่กิ่งออกสวยงามมากเลย เดิมที มันเกิดอยู่ข้างคลองนะ แล้วเขาตัดทิ้งน้าเล็กเสียดายก็เลย ลากเอามานะเนี่ย ในสภาพที่แบบว่า กิ่งตัดกิ่งทิ้งหมดเลย ลากเอามาปลูกไว้ตรงนี้ เสียดายฮะเราอยากอนุรักษ์เอาไว้มา ไม้พวกนี้หายาก นี่ แต่ละกิ่ง จะมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะ ทุกกิ่งสามเหลี่ยม ในแต่ละเหลี่ยมของเขาก็จะมี หนาม ถือว่าหนาม แข็งมากนะคมมาก นะ ก็ไม่เหมาะสำหรับคนที่สายตาไม่ดีคนที่เป็นเบาหวานนะมาอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวโดนหนามบาด เนี่ย สวยเป็นช่อเป็นฉัตรเลย ลำที่มันแก่แล้วนะ เนี่ยมันก็จะ ทิ้งจากสีเขียวเนี่ยกลายเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ เนี่ย จากลักษณะเป็นเหลี่ยมก็จะกลายเป็นกลมๆเป็นลำต้นที่แข็งแรงมาก การขยายพันธุ์เนี่ยไม่ยากเลยนะตัดกิ่งที่แก่ๆเอาไปชำก็เกิดแล้ว เอาไปจัดสวนเนี่ยสวยมากเลยเนี่ย เดี๋ยวให้ดูรูปไกลๆ อ่ะนี่ฮะดูรูปไกลๆมันก็จะเป็นแบบนี้ ดู กิ่งเป็นช่อเป็นฉัตรสวยงามฮะนะหลายคนถามว่าเห็นดอกไหมเคยเห็นดอกฮะ เวลาเขาออกดอกจะออกเป็นดอกสีเหลืองๆเล็กๆนะอยู่ตาม ซอกของกิ่งนะ ซอกของรอยหยักของใบอ่ะเอ้ยของกิ่งของเขาเนี่ยนะ อ่ะวันนี้ก็พามาชมความสวยงามของเจ้าสลัดไดฮะ สวยงามจริงๆ